สานพลังให้สังคมมีสุขภาวะที่ดีสช อยากให้คุณมีความสุขในทุกวัน สช The Series
ผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกแท้เลยนะคะ เราปลูกแบบเกษตรอินทรีย์กันทั้งหมู่บ้าน ไม่ใช้สารเคมีทางการเกษตรเลย จากโครงการสร้างความมั่นคงทางอาหารของชุมชนตื่นรู้ค่ะ เหลือกินเราก็นำมาขายสร้างรายได้
ดีจัง อยากให้หมู่บ้านที่ต่างจังหวัดผมทำแบบนี้บ้างจังครับ
หมู่บ้านเราได้แนวคิดกระบวนการสร้างความร่วมมือในชุมชนจากสช แล้วชาวบ้านก็ร่วมใจกันจนโครงการสำเร็จค่ะ
สช คืออะไรเหรอครับ
สช คือสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติค่ะ อ้าว คุณสุชน
อ่าฮ่า ใช่แล้วครับ สช หรือสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ เป็นองค์กรหลักของรัฐในการขับเคลื่อนกระบวนการนโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพแบบมีส่วนร่วม ที่สอดคล้องกับธรรมนูญว่าด้วยระบบสุขภาพแห่งชาติ ตามพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในการที่จะพัฒนาประเทศไปสู่สังคมสุขภาวะ ทั้งทางกาย จิต สังคม และปัญญา
ขับเคลื่อนยังไงล่ะครับ
สช ใช้หลักยุทธศาสตร์ สามเหลี่ยมขยื่นภูเขา เชื่อมโยงพลังสังคม พลังความรู้ และพลังภาครัฐ และการเมือง เพื่อสานพลังความร่วมมือทางสังคม สร้างความรู้จากการปฏิบัติ สื่อสารสังคมแบบบูรณาการ และบริหารจัดการให้นโยบายโครงการต่างๆ สำเร็จเป็นจริงได้
ในการทำงานจริง สช เขามีตัวช่วยเป็นเครื่องมือหลักๆ สี่อย่างค่ะ ทั้งธรรมนูญสุขภาพ เอช ไอ เอ สิทธิและหน้าที่ด้านสุขภาพ แล้วก็สมัชชาสุขภาพค่ะ
แต่ละเครื่องมือก็มีหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับ อย่างธรรมนูญสุขภาพ เป็นการกำหนดกรอบ และแนวทางในการวางนโยบาย หรือแผนการดำเนินงานด้านสุขภาพ มีสามระดับคือ ธรรมนูญว่าด้วยระบบสุขภาพแห่งชาติ ธรรมนูญสุขภาพพื้นที่ และธรรมนูญสุขภาพเฉพาะประเด็น ส่วน เอช ไอ เอ หรือการประเมินผลกระทบด้านสุขภาพ เป็นกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันผ่านการวิเคราะห์และคาดการณ์ผลกระทบเชิงสุขภาพ ทั้งทางบวกและทางลบ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่แท้จริง ประกอบการตัดสินใจ ช่วยลดความขัดแย้ง สร้างทางเลือกที่ปฏิบัติได้จริงแก่นโยบาย โครงการ หรือกิจกรรมที่ศึกษา สิทธิและหน้าที่ด้านสุขภาพ เป็นสิทธิที่ได้รับการรับรองตามพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ พร้อมกับทุกคนต้องมีหน้าที่ดำเนินการด้านสุขภาพอย่างมีความรับผิดชอบ ประกอบด้วยสิทธิการมีชีวิตในสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพ การสร้างเสริมและคุ้มครองสุขภาพของสตรี เด็ก คนพิการ ผู้สูงอายุ คนด้อยโอกาส และกลุ่มคนที่มีความจำเพาะในเรื่องสุขภาพ การส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิในข้อมูลส่วนบุคคลด้านสุขภาพ สิทธิในการได้รับข้อมูลด้านการรักษาที่เพียงพอต่อการตัดสินใจ เลือกที่จะรับหรือปฏิเสธการรักษาพยาบาล สิทธิที่จะได้รับข้อมูลและให้อนุญาตก่อนร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการทดลองในงานวิจัย และสิทธิการตายตามธรรมชาติครับ เครื่องมือสุดท้ายคือสมัชชาสุขภาพ เป็นการเปิดพื้นที่ให้ทุกภาคส่วนของสังคมได้เข้ามาพูดคุย แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทำงานขับเคลื่อนนโยบายสุขภาพร่วมกัน ด้วยวิธีการที่หลากหลาย แบ่งในสามระดับคือ สมัชชาสุขภาพแห่งชาติ ซึ่งจัดเป็นประจำทุกปี อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง สมัชชาสุขภาพเฉพาะพื้นที่ และสมัชชาสุขภาพเฉพาะประเด็นครับ
แหม อธิบายได้ละเอียดดีจังครับ แต่ผมยังจำไม่ค่อยได้เลยอ่ะ <laughs>
<laughs> ไปดูข้อมูลในเว็บไซต์สช.ได้ค่ะ
ใช่ครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แนชั่นแนลเฮลท์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และโซเชียลมีเดียช่องทางต่างๆ ถ้ามีไอเดียอยากพัฒนาหรือขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะด้านสุขภาพ ที่ต้องการสร้างความร่วมมือกับหลายภาคส่วนก็มาคุยกันได้เลยนะครับ
ดีเลย ขอบคุณมากครับ คุณสุชน
สช อยากให้คุณมีความสุขในทุกวัน สช สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ